สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูตำแตงค่ะ เราจะตำเผ็ดๆแซ่บๆเลยค่ะวันนี้ กินกับเล็บมือนางนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะไปตำแตงกันเลยค่ะ